ติดตามความคืบหน้าในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต10,000 บาทในการแจกเงินหมื่นให้กับพี่น้องประชาชนในเฟสที่ 3 เฟสที่ 4 แล้วก็เฟสถัดไปกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะ วันนี้มีการประชุมครม.เราก็ติดตามประชุมครม.ไปพร้อมๆกันรวมไปถึงคุณอนุวัฒน์จัดให้แจ้งชัดวิธีการใช้จ่ายดิจิทัลวอลเล็ตในเฟสที่ 3 เงินหมื่นวัยรุ่นค่ะคุณผู้ชมเป็นอย่างไรเป็นแบบไหนเดี๋ยวนันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามค่ะส่วนของคุณจิรายุห่วงทรัพย์นะคะโฆษกรัฐบาลค่ะออกมาแจ้งชัดเงินหมื่นในเฟสที่ 3 เงินหมื่นวัยรุ่นชัดเจนและก็ในเรื่องของการเดินหน้าโครงการในครั้งนี้เป็นอย่างไรติดตามกันค่ะนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมคะในส่วนของคุณอนุวัฒน์จัดให้นะคะก็มีการแจ้งเตือนหลายๆรอบในเรื่องของการนำรูปของคุณอนุวัฒน์จัดให้ค่ะไปทำเป็นในส่วนของเพจเงินกู้มีคลิปต่างๆนะคะเพราะฉะนั้นออกมาเตือนเรื่องนี้หลายคนที่ติดตามในส่วนของข้อมูลข่าวสารจากคุณอนุวัฒน์จัดให้เรื่องนี้สำคัญมากๆเดี๋ยวเราไปติดตามก่อนเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศก่อนอื่นนั่นจะพาคุณผู้ชมไปติดตามคลิปเสียงจากคุณอนุวัฒน์จัดให้ในการแจ้งเตือนในเรื่องของมิจฉาชีพก่อนเลยนะคะ
ยิ่งเตือนก็ยิ่งอาละวาดหนักและก็ยิ่งมีคนถูกหลอกวันนี้ต้องให้สติทุกคนนะฟังนะ ต้องให้สติครับกับแก๊งมิจฉาชีพซึ่งก็เขียนชัดเจนว่ามันคือมิจฉาชีพเอาภาพเอาคลิปของหนุ่มอนุวัฒน์ไปตัดต่อแล้วก็ไปอ้างกับทุกๆคนว่าเป็นพรีเซนเตอร์เป็นคนรีวิวให้กับแอปเงินกู้ ถูกหลอกครับคุณนะถูกหลอกมีสติกันนิดนึงครับ นี่เตือนมาตลอดนะ3 ปีเนี่ยเตือนมาตลอดแล้วเตือนเป็นแสนครั้งแต่ทุกวันนี้ก็ยังมานั่งตอบอยู่ว่าของจริงของปลอม ย้ำว่าทุกรูปไม่ว่าจะเป็นรูปพวกนี้หรือรูปไหนๆที่มันหาได้ในโซเชียลแล้วเอาไปตัดต่อตัดแปะว่าเอาสินเชื่อหรือเงินกู้กู้เลยนู่นนี่นั่น โจรมิจฉาชีพ ไม่มีนักข่าวไม่อยากให้ตัวเองเสียชื่อเสียงหรอกใครจะเอาชื่อเสียงของตนเองตลอดทำงานมา15 ปี 20 ปีไปรีวิวหรือไปเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแอปเงินกู้ มิจฉาชีพทั้งนั้นมีสติยั้งคิดกันหน่อยไม่ใช่ว่าเดือดร้อนแล้วอยากจะได้ตังค์เพราะ คุณเดือดร้อนแล้วอยากได้ตังค์เข้าไปกู้พวกนี้โดนหลอกอีกโดนหลอกซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพราะทุกคนขาดสติเชื่ออะไรง่ายๆขนาดแบงค์ยังปล่อยกู้ยากเลยแล้วในโซเชียลอ่ะ มาปล่อยกู้แบบนี้สติยั้งคิดนิดนึงอันนี้ไม่ได้ว่านะแต่พูดให้ทุกคนได้สติและยั้งคิดเพราะเข้าใจว่าทุกคนหมุนเงินไม่ทันอยากจะได้เงินไม่รู้จะทำยังไงสุดท้ายซวยซ้ำสองนะ ทุกรูปไม่ว่าจะเป็นรูปพวกนี้หรือรูปพวกไหน แบงค์ไหน ที่มันเอาไปตัดต่อตัดแปะยืนยันว่าโจรทั้งนั้นเพราะ ไม่รีวิวและไม่เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับแอปของธนาคารต่างๆโดยเฉพาะเรื่องสินเชื่อและเงินกู้ฟังเอาไว้ครับ
และนอกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมในการเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทค่ะในส่วนของวิธีการใช้จ่ายแล้วก็เงินหมื่นวัยรุ่นนะคะคุณอนุวัฒน์จัดให้แจ้งชัดถึงประเด็นนี้วิธีการใช้จ่ายอย่างไรใช้จ่ายแบบไหนเงินจะได้เมื่อไหร่ติดตามกันเลยค่ะ
เตรียมตัวรับเงินหมื่นดิจิตอลวอลเล็ตทำยังไงมันต้องมี2อย่างนี้นะครับ1ก็คือแอปทางรัฐ2ก็คือแอปของธนาคารธนาคารอะไรก็ได้1ธนาคารทำไมผมอธิบายให้ฟังนะครับแอปทางรัฐก็คือเป็นแอปที่จะคัดกรองว่าใครได้หรือไม่ได้ตามคุณสมบัติใช่ไหมมันก็เลยจะต้องผ่านแอปทางรัฐแอปทางรัฐก็คือประตูที่จะเชื่อมต่อไปยังแอปของธนาคารธนาคารใดธนาคารหนึ่งที่คุณมี พอมันเชื่อมต่อไปที่ธนาคารใดธนาคารหนึ่งแล้วในธนาคารนั้นมันก็จะมี ไอคอนหนึ่งไอคอนที่เป็นดิจิตอลวอลเล็ตที่รัฐเขาจะบอกเลยว่าโอนเงินที่เป็นดิจิตอลนะไม่ใช่เงินสดนะโอนมาให้มันจะอยู่ในแอปธนาคารแล้วก็ให้คุณไปสแกนซื้อของที่เข้าร่วมรายการนะครับไอแอปธนาคารเนี่ยมันจะเป็นต้องผูกพร้อมเพย์ไหมถามมาแล้วนะครับไม่ต้องผูกพร้อมเพย์ครับแต่ในความรู้สึกผมนะก็ไหนๆมีแอปธนาคารและผูกพร้อมเพย์ก็ดีนะครับเพราะว่าต่อไปสวัสดิการของรัฐต่างๆเขาจะโอนผ่านพร้อมเพย์ที่ผูกกับบัตรประชาชนมิฉะนั้นถ้าเรามีไว้มันก็ไม่เสียหลายนะคำถามที่ตามมาแล้วมันจะได้สงกรานต์หรือเปล่าเผื่อใจไว้ก็ดีนะครับเนื่องจากว่าอะไรทดลองระบบเสร็จเรียบร้อยก็จริงแต่ร้านค้าก็ยังไม่ได้ลงทะเบียนเตรียมตัวก่อนละกันสำหรับคนที่16ถึง20แต่คนที่21ถึง59ก็เตรียมตัวได้นะครับ
และนอกจากนี้นะคะโฆษกรัฐบาลอย่างคุณจิรายุห่วงทรัพย์ก็แจ้งชัดถึงประเด็นเงินหมื่นวัยรุ่นชัดเจนอย่างไรรัฐบาลเตรียมเดินหน้าโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจในการแจกเงินหมื่นแน่นอนเพื่อความชัดเจนค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้ากับผมจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับท่านผู้ชมครับเรื่องของเงินหมื่นวัยรุ่นผมขออนุญาตพูดอย่างนี้นะครับเนื่องจากกำหนดกรอบไว้จำนวนประมาณทั้งหมด2,700,000 คน มีอยู่ประมาณ2,700,000 คนเนี่ยเป็นเด็กและเยาวชนนะครับวัยรุ่นสมัยผมอายุ16เนี่ยแหมมันพลังงานมันเยอะนะครับอายุ16ถึง20 ปีท่านผู้ชมครับเอาเป็นว่าลบความจำเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจว่าสัปดาห์ที่ผ่านมาอะไรแบบไหนอย่างไรฟังจิรายุช้าๆชัดๆนะครับ เงินหมื่น2,700,000 คนที่มอบให้กับเด็กๆนะครับแล้วก็คนเป็นหนุ่มวัยรุ่นเนี่ยนะ16จนถึง20 ปีเนี่ยเขาเรียกว่าวัยรุ่น อย่างนี้ครับเหตุผลก็คือจำนวน2,700,000 คนเนี่ยนะครับถือว่าเป็นเด็กที่เข้าถึงเทคโนโลยีสมัยใหม่ได้มากพอควรครับระบบดิจิตอลวอลเล็ตท่านผู้ชมครับจริงๆแล้วตั้งใจว่ารัฐบาลจะใช้ระบบนี้เนี่ยเพื่อการเดินทางในทุกรูปแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ เงินเงินทองทองนะครับเช่นอาจจะสนับสนุนเรื่องของการศึกษา เรื่องของการเบิกค่าพยาบาล หรือแม้แต่กระทั่งเกิดปัญหาอย่างเช่นน้ำท่วม จะสามารถโอนเข้าไปในดิจิตอลวอลเล็ตได้เลยเนี่ยนะครับไม่ต้องไปเข้าคิวรับเงินสด ไม่ต้องไปโอนผ่านแบงก์อะไรต่างๆ นานาเนี่ยนะครับเป้าประสงค์ของรัฐบาลครับ จะให้น้องๆเนี่ยนะครับสามารถเรียนรู้ได้เร็ว พอบอกปุ๊บโหลดแอปปุ๊บลงทะเบียนปุ๊บ 2-3 นาทีก็เสร็จ อยากจะให้2,700,000คนเนี่ยนะครับไปบอกคุณพ่อคุณแม่ ปู่ย่าตายายอาจจะเลยวัย 60 พัดได้ไปแล้ว แต่ว่าต่ำ 59 ลงมากำลังจะได้ในโครงการต่อไปเนี่ยนะครับก็จะได้เรียนรู้กันได้อย่างง่ายขึ้นครับ นอกจากนี้ครับเงินดังกล่าวนั้นเนี่ยก็เอาไปซื้อของต่างๆ มากมายได้หลากหลายนะครับและที่สำคัญที่กังวลบอกว่าโอ้ไปซื้อเหล้าได้ซื้อบุหรี่ได้ จริงๆแล้วทั้งเหล้าและบุหรี่เนี่ยอายุเกิน 20 ปีถึงจะซื้อได้นะครับต่ำกว่า 20 ลงมาเนี่ยกฎหมายเขากำหนดอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นร้านค้าไม่ว่าจะเป็นโชห่วย ร้านสะดวกซื้อ stand alone ทุกยี่ห้อครับ ฟังจิรายุให้ดีนะครับ ท่านขายเหล้ากับบุหรี่ให้กับเด็กและเยาวชนไม่ได้ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นเงินที่มาจากดิจิตอลวอลเล็ต10,000 บาทนะครับ ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ เด็กและเยาวชนอายุไม่เกิน 20 ปีไม่สามารถซื้อสุราเครื่องดื่มของมึนเมาและบุหรี่ได้ครับ นอกจากนี้ก็สามารถที่จะซื้อได้นะครับหลากหลาย ผมยกตัวอย่างครับก็ไปสอบถามดูครับน้องคนหนึ่งอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับบอกว่าเงิน 10,000 บาทเนี่ยจะช่วยแบ่งเบาภาระใช้จ่ายของครอบครัวได้ และอีกคนนึงครับบอกว่าอยู่ที่ มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งก็แล้วกันนะครับ บอกว่าตนเองเนี่ยเรียนทางด้านการตลาดจะนำเงินก้อนนี้ไปซื้อของที่เกี่ยวข้องกับอุปกรณ์การเรียนอะไรครับ ไม้บรรทัดสมุดดินสอเหรอไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมครับ น้องคนนี้บอกอย่างนี้ครับบอกว่าจะไปซื้ออุปกรณ์ไลฟ์สด เดี๋ยวนี้เขาเวลาขายของก็ต้องไลฟ์สดใช่ไหมครับทาง Facebook บ้าง IG บ้าง อะไรต่างๆTikTok อะไรกันบ้างเนี่ยนะฮะ น้องเขาบอกอย่างนี้ครับ จะได้ไปทำงานหาเงินเพิ่มเติมเป็นค่าใช้จ่ายในการเรียนก็เข้าท่าดีนะนอกจากนี้ครับหลายคนก็บอกว่า ทางรัฐบาลก็ดีหรือทางส่วนราชการเนี่ยก็ต้องช่วยการกวดขันนะครับ ไม่ใช่ว่าน้องๆได้เงินหมื่นแล้วไปเข้าร้านเกม ไปเล่นตู้เกมอะไรต่างๆ นานาเนี่ยอันนี้ก็ขอฝากไปยังส่วนราชการที่เกี่ยวข้องช่วยกำชับและตรวจตาด้วย โดยเฉพาะคุณครูอาจารย์นะครับ เพราะว่าเด็กอายุ 16 ปีเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตั้งแต่ประมาณม.4 ม.5 ม.6 นะครับแต่ถ้า 18 ปีขึ้นไปเนี่ยก็อาจจะอยู่ในมหาวิทยาลัย ปี 1 ปี 2 ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ตครับเพื่อให้น้องๆนั้นสามารถเข้าถึงระบบเทคโนโลยี ซึ่งทั่วโลกเขาใช้กันแล้ว ไม่ได้หมายความว่าโอ้โหเราต้องเอาเอกสารทะเบียนบ้านบัตรประชาชนไปยื่นที่สำนักงานเขตไม่ต้องครับ ถ้าน้องๆลงทะเบียนดิจิตอลวอลเล็ตเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะดำเนินการเรื่องราวต่างๆของรัฐบาลได้ อันนี้ถือว่าเป็นเขาเรียกเทคโนโลยีสมัยใหม่นะเนาะก็เห็นแล้วก็เข้าใจได้ครับ
เอาละค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากในวันนี้นะคะ หากชื่นชอบอย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ